อ่าครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Point Blank ทุกคนเลยนะครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวปืน Sniper Rifle ของซีรีส์ GSL สองพันสิบสี่ นะ เดี๋ยวแป๊บนึงขอปรับเมาส์ก่อน โอเคผมผมชอบมุมมอง ผมเล่นมุมมอง แปดสิบ นะฮะ อ่า ประมาณนี้ครับ โอเคชวาบ ปั๊บอืม ก็สำหรับปืนซีรีส์ตัว L หนึ่งห้า A หนึ่ง ของ GSL นะฮะ สเปคตัวปืนจะเท่ากับ ตัว Original นะครับ เพียงแต่ว่ามีกระสุนเพิ่มขึ้นมาเท่านั้นเองนะครับผม โอ้โห เรียบร้อยครัช อุตรามาเตรีย มอนตรา การเล่น snipe ก็มีหลักอยู่ง่ายๆก็คือ quick scope นะครับ คือเราใช้เป้าจริงๆมันไม่มีเป้าหรอก เราใช้กลางหน้าจอเนี่ยเล็ง หรือใช้ปลายปืนเนี่ยเล็ง เนี่ยครับ ใช้กลางหน้าจอเล็งก็ได้ครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าคนที่เล่นไปนานๆเริ่มชินแล้วก็ใช้ใช้ปืนเล็งเลยนะครับผม ใช้ปลายปืนเล็งแล้วก็กะเอา หรือถ้ายังไม่ชินก็จะมีวิธีในการเช็คระยะคือคลิกขวาเป็นระยะระยะนะครับ ไม่ได้คลิกตลอดคลิกค้างตลอดนี้ก็ไม่ใช่นะ ก็คลิกขวาเป็นระยะระยะเนี่ย เป็นการเช็ค เช็คระยะแนวปืนว่าโอเคปืนเราอยู่แนวแนวที่จะยิงได้ไหมอยู่สูงไปไหมอยู่ต่ำไปไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผม สำหรับปืนรุ่นไอ้ GSL สองพันสิบสี่ เนี่ยก็จะมีกระสุนอยู่สิบนัดนะฮะซึ่งเพิ่มจากตัว Original ห้านัดนะครับผมซึ่งถือว่าเยอะมาก มามาโผล่มาทีโผล่มาเอ้ยพลาด บ้าจริง มึม เดี๋ยวนะผมรู้สึกว่าเมาส์ผมเร็วไปหน่อยไม่ค่อยเข้ากับมือ โอ้โอ โอ้ยมันต้องแบบนี้นะมัน มันได้มันได้ความสะใจอ้ยะ เกือบแล้วเสียบเตรียบเมียบตัว เห็นแขนเห็นแขนไอ้หำไอ้หำโอ้ยลงไปไหนละ มามอบแล้วโอ้โอ ไอ้ยเล็งหัวแล้วนะบ้าจริง เอ็ดตัวนี้โอ้ my god เฮ้ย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 เล็งหัวอยู่เฉยหยุดอย่าขยับก็ยิงไม่โดนนี่อย่างนี้แหละสะใจจริงๆ แปลกแฮะวันนี้ยิงนัดเดียวตายเท่านั้นเลยปกตินัดเดียวไม่ค่อยตายกันไม่เข้าใจ โอ้ my god เฮ้ยหล่น บักฮานี่ ก็สำหรับใครที่เล่นสาย quick scope เนี่ยการแนะนำไม่ง่ายของผมก็คือขึ้นชื่อแดงแล้วจึงยิงนะครับ โอ้โอ โอ้โอ โอ้ my god ยิงไม่โดน เออรู้สึกว่าเมื่อกี้เมาส์เร็วไปหน่อย การเคลื่อนไหวของเมาส์เร็วไปนิดนึง โอเค ความไวเมาส์ที่ดีต้องไม่เร็วเกินไปแล้วก็ไม่ช้าเกินไปนะครับพอดีพอดีตัว โอ้ my god โอ้ เฮ้ย บ้าจริงฉันยิงไม่โดนอ่ะหยุดอย่าขยับกูยิงไม่โดน เออโอ้โหไม่ตายเฮ้ยข้างล่าง เออฮ่าฮ่าฮ่า คนจะเล่นสไนต้องมือไวตาไวใจนิ่งนะ โอ้ my god เออคือเล็งรอนะฮะอันนี้เป็นอีกสายหนึ่งนะครับ เป็น step ในการเล็งรอนะครับผมเฮ้ย บ้าจริง ยิงไม่โดน มาสิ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  โอ้โหเฮช come on ไหนดู quickscope กันบ้างนะครับผม โอ้ my god ไม่โดน มาสิมาสิเฮ้ยล่าง อ้ายยะเออไม่ทัน นี่ สำหรับสเปคอื่นๆสำหรับตัวปืน จี เอส แอล เนี่ยถ้าเทียบกับตัว Original ก็ไม่มีอะไรแตกต่างเลยนะครับเพียงแต่ว่ามีกระสุนเพิ่มขึ้นมาเท่านั้นเอง มาเร็วมาเร็วมาเร็วมามอบแม่งเอ้ยแม่งเอ้ย อย่าขยับกูยิงไม่โดนไอ้ยก้มเร็วไปหน่อยเออมันต้องแบบนี้ อย่าขยับอย่าขยับโผล่มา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 นิดนึงก็ได้มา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 โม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  มาสิมาสิมาสิเอ้ย โอ้ยมันต้องแบบนี้สะใจกว่าเยอะเลยแบบนี้สิโว้ยไอ้
Blue team win.
โอ้ my god เออลืมบอกไปนะก็คลิป video นี้ผมยืมตัว เอ่อไอท่านนะยืมตัวไอท่านมาทำ review โอเคสำหรับ sniper เนี่ยถ้าพูดถึงว่าแนะนำในเรื่องของการใส่ item และฉายานะครับผม เริ่มแรก item ที่จำเป็นสำหรับการเล่น sniper นะฮะนี่เลยครับหัวกระสุน Full Metal Jacket นะครับคือเพิ่มในเรื่องของค่าพลังโจมตีของตัวปืนนะครับ ปืนมันแรงแล้วให้มันแรงขึ้นไปอีกนะครับผมส่วนหน้ากากถ้าให้แนะนำจริงๆเนี่ยคือ sniper เดี๋ยวนี้มันยิงไม่ค่อยตายกันแล้วยกเว้นแบบมี Barrett เนี่ยเออมันยิงแล้วมันตายนัดเดียวตายแต่ว่าปืน L เนี่ยบางตัวร้อยสามสองอะไรอย่างเงี้ยยิงไม่ค่อยตายเพราะงั้น ถ้าพูดถึงว่าหน้ากากเราจำเป็นใส่ได้เนี่ยหาหน้ากากที่มันบวก damage ใส่จะดีมากนะครับ อย่างเช่นพวก Midnight Blue หน้ากากกะโหลกอะไรเงี้ยครับที่มันบวก damage ก็ใส่ไปเลยนะครับผมแต่ผมเล่นหน้ากากเลือกหน้ากาก Bazooka Mask นะตัวนี้เพราะว่าได้ในเรื่องของ damage บวกแล้วก็ defense บวกด้วยนะครับผม มีเกราะเป็นยี่สิบเลยนะซึ่งถือว่าหนักหน่วงมากเรามี item บวกเกราะสิบแล้วก็บวกอันนี้อีกสิบนะเกราะเป็นยี่สิบโอ้โหถึกจริงๆนะเขาบอก โอเค นี่ก็มาดูในเรื่องของฉายากันนะครับ สำหรับฉายาในการเล่น sniper ผมแนะนำเป็นฉายาตัวเดียวเลยนะคือฉายาของมือสังหารลับนะตัวนี้นะครับผม แต่สำหรับ sniper เนี่ยถ้าบางคนเล่นห้องห้องโหมด snipe เนี่ยซึ่งบางห้องมันจะปิดระเบิด ซึ่งผมไม่แนะนำว่าให้ใส่ระเบิด แต่ถ้ามันเปิดก็ใส่ไปเถอะอะไรเงี้ยระเบิดมันดีสุดแล้วแหละจริงๆนะพูดถึงว่าฉายาสำรองอะนะ แต่ถ้าไปเล่นห้อง deathmatch ที่มันไม่ไม่เปิดระเบิดใส่ไปก็เท่านั้นนะเพราะงั้นก็ใส่เป็นตัวนี้แทนนะพุ่มชะกางแทรกซึมความเร็วขึ้นที่บวกสองนะครับหรือถ้าไม่มีก็ใส่ให้มันต่ำลงมานะครับตัวนี้นะ แทรกซึมมือหนึ่งนะฮะความเร็วเคลื่อนที่บวกหนึ่งก็โอเคอยู่เหมือนกันนะโอเคหาห้องเล่นกันต่อนะสเปคตัวปืนคงไม่ต้องเทียบกันแล้วนะเพราะว่าดูดูจากสเปคแล้วก็เท่ากันนะ มาให้ดูกันอีกทีนึง นี่นะครับ power ที่ แปดสิบห้า หน่วย accuracy เจ็ดสิบ หกสอง หกสอง เนี่ยครับเท่ากันเป๊ะเลยนะครับผม ระยะของตัวปืนอยู่ที่ สองร้อย นะครับ กระสุนสำหรับตัว แอล หนึ่ง ห้า เอ หนึ่ง รุ่นปกติเนี่ยจะมีกระสุนแค่ ห้า นัดใน magazine นั้นๆนะครับ แต่ใน จี เอส แอล สองพันสิบสี่ เนี่ยก็จะมีกระสุนอยู่ สิบ นัดนะครับผมค่อนข้างจะเยอะและเหลือเฟือในการยิง sniper เนี่ย สิบ นัด เจ็ด นัดขึ้นไปเนี่ยกำลังดี เจ็ด นัดสำหรับผมนะประมาณ เจ็ด นัดขึ้นไปเนี่ยกำลังดี อืมหาห้อง snipe เล่นกันดีกว่า โอ้ my god ได้ห้องแล้วอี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  เบื่อละเดี๋ยวไม่หอ อย่าได้ เอ็ม ที อย่าได้ M Station แบบแบบ โอ้ my god เต็มเหลือเกิน อู้ ไม่มีห้องเลยนะ เซิร์ฟเวอร์เก้าสิบเก้า เอ๊ะ มี เดินหอปิดช่องจะเหลือแค่สี่คน จะไปเล่นกับใครแล้วเนี่ยฮึ ซัพพลายเบสปิดช่องเดินหออีกแล้ว หอสมุดไอ้ปิดช่องเซ็งเป็ด เซ็งเป็ด โอ้ย เป็นเซิร์ฟคนเยอะๆก็ได้มา หาห้องก่อนหาห้อง ช่วงนี้ก็ไม่รู้เป็นไรระหว่างรอเขาบ่นหน่อยเถอะคือระบบ game ก็เน่าขึ้นเน่าขึ้นทุกวี่ทุกวัน บางวันก็เออ รายชื่อเพื่อนก็หาย บางวันก็เชิญแคนไม่ได้นู่นนี่นั่นโอ้สารพัด นี่โปรโมชั่นดีดีแต่เซิร์ฟเน่าเน่า จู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  ไปเล่นกันเลยดีกว่า ก็ล่าสุดเพิ่งเห็นปืน E-Sport เอาลงขายในคลังมันเฮียมากแล้วคุณบอกว่ากำจัดยศในการซื้อเยี่ยมไปเลยซาร่าจอร์ดมันเฮียมาก เฮ้ยมัวแต่เลง อืมมันต้องแบบนี้สะใจกว่าเยอะเลงหัวแม่งเฮ้ยชึบ เออกระโดดยิงแล้ว I believe I can บินว้า โอ้โหเยี่ย ไม่ค่อยชอบ Barrett นะคือมันโกงในเรื่องของ damage เยอะไปหน่อยนะ มาเซ่มาเซ่ อย่าไปหยงกระสุนเจ็ดนัดเวลาเล่นเนี่ยผมจะใช้กลางหน้าจอเล็งนะฮะ โอ้ โอ้โอ้ quick scope นะฮะให้ปืนให้เป้ามันนิ่งก่อนแล้วค่อยยิงนะฮะ โอ้โหใช้คุ้มเลยนะฮะเจ็ดนัดเมื่อกี้ โอ้โหมันสะใจจอจริงๆโอ้โหมันสะใจจอจริงๆลบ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 อย่าขยับ อย่าขยับกูยิงไม่โดนฮ่าฮ่าฮ่า มาเซ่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 เฮ้ยจับ ไอ้จับอืมเอาลูกกลางดีกว่าเดี๋ยวเปลี่ยนกระสุนก่อนสามนัดไม่พอ quick scope แน่ๆ ระวังโดดออกนะเพื่อนตาย โอเค โอ้กลางลำตัวนะต้องเลือกที่จะยิง เฮ้ยไม่โดน หยุดอย่าขยับ กูยิงไม่โดนดีมากอย่างนั้นแหละ อยู่เฉยๆเออ อยู่เฉยๆกูยิงไม่โดนอ้าวเจ็บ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  Barrett Barrett damage หนักมากโอ้โหกูยิงไปกี่ตัวนะสิบเอ็ดตัวนะฮะ โอ้ my god ใช้กลางหน้าจอเล็งนะครับผมแล้วก็คลิกขวาแล้วก็คลิกซ้ายต่อเนื่องทำอย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็กด คิว คิว ของผมเล่นผมเล่น คิว คิว หรือสามหนึ่งนะเป็นจังหวะเป็นบางโอกาสนะผมจะไม่ fix ว่าผมจะกดสามหนึ่งทุกครั้งหรือ คิว คิว ทุกครั้งนะครับผมจะเล่นแบบผสมผสมกันนะ โอ้ย โอ้ไม่ตายโอ้ my god เร็วมาเร็วมาเร็วมาเร็วโอ้โหมันส่องออกมายิงเลยเว้ยเฮ้ย ไม่ธรรมดาดีนะถ้าไม่ได้หน้ากากกับ item ช่วยไว้ก็คงจะตายในนัดเดียวนะ เหลือสามสองพอดีนะครับ damage ทำไปหนึ่งร้อยหมายความว่าถ้าเลือดผมหนึ่งร้อยผมคงตายห่าไปแล้ว โอ้ my god ขอแก้มืออ้ายไม่ทัน <laughs> บ้าจริง แล้วว่าคนเล่น snipe เนี่ยไม่แนะนำว่าให้ไปยืนอยู่แนวหน้านะเพราะว่าปืน snipe เนี่ยอยู่ตรงระยะไกลๆได้เปรียบกว่าเยอะนะ แต่ก็มี snipe สายบู๊เหมือนกันนะครับ อืม ชุบจับชุบจับโอ้ my god เออรู้เล็กรู้น้อยครับมือไวตาไวใจนิ่งนะครับคนเล่น snipe หัวใจสำคัญ ขาดไม่ได้ในเรื่องของความเร็วนะครับ โอ้ my god มาดิมา โอ้ยเรียบร้อยครับกลางลำตัวครับพี่น้อง มือไม่โดน โอ้โห โอ้ my god ไม่โดน เดี๋ยวเปลี่ยนมุมดีกว่าเปลี่ยนมุมดีกว่าไม่ปลอดภัยไม่ปลอดภัย เราใช้มุมเดิมนานๆไม่ได้นะครับ เฮ้ยบ้าจริง เดี๋ยวเอาบนก่อน ถ้าซูมถ้าในมุมนี้ผมไม่แนะนำให้ซูมนะผมแนะนำให้ quick scope หมายความว่าไงหมายความว่าถ้าเราซูมเนี่ยเราจะไม่เห็นมุมขวาออกมานะเนี่ยครับเวลาซูมเนี่ยมุมขวาจะออกมายิงคุณตอนไหนก็ได้นะครับซึ่งผมไม่แนะนำ เฮ้ย เฮ้ย อย่าขยับกูยังไม่โดนเอออย่างนั้นแหละดีมาก เฮ้ย โอ้ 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 โอ้คลิก scope คือเวลาชื่อแดงขึ้นแล้วค่อยยิงนะฮะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเอ้ยย่อเฮ้ยจิ๊ดจิ๊ดจิ๊ด เฮ้ยจิ๊ดจิ๊ดอืมเร็วไปก็ยิงโดนกำแพงนะฮะ เอออันนี้มือต้องไวใจต้องนิ่งนะโอ้ my god มุมนี้ ไม่ทันจริงนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยตัวอ้วนผิวอ้วนผิวนี่ผมไปเก็บตัวอ้วนเนี่ย นี่ฮะดู step การ quick scope นะครับ ใช้กลางหน้าจอเป็นเล็งเป็นตัวเล็งนะครับ แล้วก็เวลาขึ้นชื่อแดงก็ค่อยคลิกขวาแล้วยิงอย่างรวดเร็วนะครับผม เออหาเหยื่อกันอ่ามุมนี้ นี่ครับแบบนี้นะครับผม เฮ้ย เอ้า บ่ตายนี่ ห้าหลัก บ้าค่ะนี่เฮ้ย มันบ่ตาย <laughs> ยิงแม่งเออยิงแม่งเออ วัดบนดีกว่าวัดบนดีกว่า มือไวตาไวใจนิ่งนะฮะโผล่มาก็ต้องยิงทันทีนะครับผม อือหือ มือไม่ไวนะเมื่อกี้นี้มือช้ามากแรงน้อย โอ้ยิงเข้าแขนนะ เรียบร้อยฮ่าฮ่าฮ่า สะใจจุงไปหาห้องต่อ Burning Hall Burning Hall เบื่อเลยโอ้ไม่มีด่านอื่นเลย ต้องจำใจเล่นนะมันไม่มีด่านเลยนะเนี่ย Burning Hall Eastern Road Burning Hall หาด่านกลก็ได้นะ ด่านกลก็แค่ระวังระวังหน่อยนะฮะเพราะว่า แน่นอนว่าเราเอาปืน snipe ไปอยู่แนวหน้าก็สู้กลไม่ได้นะ มันยิงอัดตัว ได้ damage ที่มากกว่าแต่ถ้าเรายิงพลาดเราก็จบเลยนะครับผม แน่นอนครับแต่ละปืนก็มีข้อดีข้อเสียนะครับผม ไม่มีปืนที่ดีที่สุดนะฮะ เฮ้ยเหมือนได้ห้อง supply ของ Burning Hall แล้วไม่เอากูเบื่อ Burning Hall แล้ว เฮ้ย เอ๊ะเทนแข็ง supply base นี่เลยฮะห้องนี้เลยเหลี่ยมเปียด เหลี่ยมเปียดเลยนะ ก็ sniper ไม่มี trick อะไรมากนะสำหรับผมเวลาผมเล่น sniper เนี่ย ก็หลักๆก็คือมือไวตาไวใจนิ่งแค่นั้นเองนะครับผม ค่อยๆออกไปวืบวืบวืบระวังให้ดีนะ อย่ามาแย่งมุมกันได้ไหม อย่าขยับไปมาสิโว้ยบางกล้องกูเว้ย ราคานี่ เล็งไป เชิญเล็ง โอ้โดนฆ่าไปก่อน เออผมมีเซนส์ว่ามันจะกระโดดขึ้นมาตรงนี้นะ มาไหมไม่มาไปด้านด้านนี้ โอ้โห มองไม่เห็นก็อาศัยเรื่องของชื่อแดงนะ ชื่อแดงขึ้นแล้วก็ยิงนะครับผม โอ้โห เนี่ยฮะ มองไม่เห็นนะ เซนส์ล้วนๆ อ่านการเคลื่อนไหวของศัตรูให้ออก โอ้ เรียบร้อยครับ เต็มเต็ม เดี๋ยว ล่องนี้ ผมมีเซนส์ล่องนี้มาก ไม่มีแล้ว โอ้ โอ้ my god yeah มาดิ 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 ไวกว่าก็ได้ไป ไวกว่าก็ได้ไปแค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรมาก มาอุ้ย สมาธิมือไวใจไวใจนิ่งนะครับ ไวกว่าก็ได้ไปนะ ไม่มีอะไรมากครับมุมนี้ เรียบร้อยครับ ไวกว่าได้ไป เรียบร้อยครับ ไวกว่าได้ไป โอ้โห ไวจริงๆ เก็บมุม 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 เปลี่ยนมุมบ้างนะฮะ อย่าอยู่มุมเดิมเยอะนะฮะแหมเรามามุมนี้บ้าง นั่นไงเรียบร้อย ไวกว่าก็ได้ไป แล้วมาขวางอะไรกูทำไมเนี่ย มึงเป็นอะไรเนี่ยทิวบกนะ ทิวบก ช่างแม่ง เสียใจแต่ไม่แคร์เอ้ยไปนู่นแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว้าว my god ไม่น่าเปิดมุมเลย <laughs> จะไปยิงตัวหน้า อ่ะอ่ะเก็บปืน อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะแหลกอีก อ่ะอ่ะ ห่วยบักหานี่ นี่เลยครับ มุมนี้ครับ มุมปราบบน เรียบร้อยครับ บนไม่ค่อยสังเกตนะ ผมพูดเลยมุมนู้น มาดิ มาดิ โผล่มา โผล่มาใหม่ โผล่มาใหม่ เอาระเบิดไปกิน โอ้ my god ระเบิดติด เพราะไม่มีฉายา เยี่ยม เฮ้ย เนี่ยคนเล่นสไนต้องมือไวใจนิ่งนะ พิทโขบชื่อขึ้นแล้วค่อยยิงนะ โอ้ my god แสงแฟลช อืม มาเซ่ ข้าว่าความไวมือเราไม่แพ้เจ้าหรอก <laughs> ฝีมือยังดีอยู่เว้ยเฮ้ย วันวานยังแม่นอยู่ เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ my god อืม เรารู้ว่าเพื่อนตายตรงไหนครับ แล้วก็เล็งรอไปได้เลยนะครับผม มีโอกาสเยอะมากที่ศัตรูจะเดินผ่านทางเดิมนะครับ อันนี้ก็ ดูแล้วจำนำไปใช้นะครับ ไม่มี โอ้โหกระโดดยิงนะฮะคอนสแตนตินนะครับผม โอ้ my god โอ้ไม่โดนเลยนะ โอ้ my god ก็ข้อควรระวังในการเล่น sniper นะก็คือ ถ้าเรา scope เร็วเกินไปเนี่ยมันทำให้กระสุนไม่ตรงนะ แต่จริงๆจริงๆมันก็ตรงนะ มันเปอร์เซ็นต์น้อยมากที่จะออกที่จะมีโอกาสแบบนั้นน่ะคือในเรื่องของ เวลาเราคลิกขวายังไม่ทันกล้องยังไม่ทันสุดอะแล้วเรายิงอะมันจะไม่ตรงนะ เออตรงหัวกูเลยนอนอู้ปืนฟันในใหญ่จังอู้ โอ้ my god damn it บันเทิงบันเทิงเออเออวันนี้ไม่เลยมามาเดี๋ยวกูบันเทิงวนหัวมึงเนี่ยไอ้ บันเทิงเลยอยู่ไหนมามอบ ไม่มา เอาระเบิดไปกิ้ง แย่โอ้โหปลาติดเหี้ยมาก เอาระเบิดไปกิ้ง โอ้โห เฮ้ยมันติดมันติด ยิงขาแตกนะเมนกระจุย ไหนไหนไหน มามอบมามอบเห็นหัวแบบๆก็ไม่ได้ห้ามให้เห็นเห็นแล้วแตกเห็นแล้วแตก เอ้ย มานี่ดิมานี่ดิมานี่ดิมามอบดิเมื่อกี้ยิงกูมานี่ดิ โอ้โหยิงตัวหน้าตัวหลังตายเฉย อืม อ่าเมื่อกี้สะบัดเมาส์ไม่ทันนะฮะ หลบมุมนี้มา กูว่าแล้วจิตสัมผัสล้วนๆ โอ้ my god บันเทิงบันเทิง บันเทิงบันเทิงเออเออมานี่เร็วมามอบเร็วมาเร็วมาเร็วมาเร็วโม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 อยู่เฉยอย่าขยับกูยังไม่โดน เอ้ย ตายแป๊บโว้ว สัตว์ไปหลายตัวนะเนี่ย สัตว์ไปหลายตัวเลยทีเดียวมาทางนี้ โอ้ว้าวว้าว ยิงไม่โดน มามามา โอ้โหไม่โดนอีกแล้วนี่ มาไหมไม่มาเอาระเบิดปาแมง โอ้โหจะเป็นเหลืออะไรล่ะครัช นี่ หลบก่อน โอ้ my god ไม่คิดว่าจะได้คิวด้วยนะมุมเมื่อกี้ เฮ้ย นะครับมือไวใจนิ่งนะครับ เฮ้ย เฮ้ยนี่มานี่มานี่มานี่ ยิงมาดิเออหู มีดเมื่อก็ไม่ตาย เอ้ยไม่โดนเฮ้ย ไปจบเดี๋ยวอีกตัวนี้จบละเร็ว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 
Blue team win.
เออ นี่ โอเค ก็คลิป รีวิวการเล่น sniper และ trick เล็กๆน้อยๆสำหรับปืนในซีรีส์ GSL สองพันสิบสี่ ก็ขอลำลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะ นี่เลยนะฮะปืน sniper แอล หนึ่งห้า เอ หนึ่ง GSL นะฮะถามว่าถ้าเทียบกับปืน snipe ตัวอื่นเป็นปืนที่ดีไหมก็เป็นปืนที่ดีนะครับมีอัตราในการ quick scope ที่ค่อนข้างโอเคลงตัวนะความเร็วในการคลิก คลิก quick scope เนี่ยค่อนข้างดีแล้วก็มีความแม่นยำค่อนข้างสูงก็คือปืนจะตกตรงเป้าเป๊ะๆนะครับไม่เหมือนกับพวกดากูนอฟนะที่แบบปืนจะตกกลางเป้านะครับผมเป็นปืนแบบยิงเทียนัดนะฮะยิงแล้วต้องชักนะครับผมดากูนอฟจะยิงถี่ได้แต่พูดถึงว่าถ้ายิงในการเล่นจริงเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ใช้พวกนั้นหรอกก็คือยิงแล้วก็ quick scope แล้วก็ยิงต่อ เพื่อเป็นการลด action ในการเปลี่ยน reload กระสุนขึ้นลำแต่ละนัดนะครับผมโอเคสำหรับปืนซีรีส์ GSL สองพันสิบสี่ ในปืนแรกก็ต้องขอลำลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้สำหรับปืนต่อไปจะเป็นอะไรนั้นก็กด subscribe ติดตาม channel เอาไว้นะครับผมจะอัปเดตให้ดูกันเรื่อยๆนะครับผมสำหรับคลิป video นี้ก็ต้องขอลำลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ